เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็แบบแอบกังวลเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่หน้าไม่เท่ากัน แต่พอเจอคุณหมอนะคะ จากไม่เท่ากันไม่เท่ากันเหมือนเท่ากันได้อะค่ะ happy ค่ะ เพราะว่าหน้าเท่ากันแล้วสองข้าง จากที่กังวลว่าหน้ามันไม่เท่ากันนะคะ
ตอนนี้หลังจากที่เรา ร้อยไหมปรับโครงหน้านะคะ ด้วยโปรแกรม Fox Eye นะคะ เสร็จทันทีนะคะ จะเห็นว่าหลังทำเสร็จทันทีนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ หน้าคนไข้นะคะ ก็มีกรอบหน้าชัดเจนขึ้นนะคะร่องแก้มร่องน้ำหมากดีขึ้น หางตายกขึ้น ใต้ตาเต็มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกลางหน้าแก้มของคนไข้ที่เคยมีรอยเหี่ยวย่นนะคะ เส้นกลางหน้าแก้มหายไปเลย แล้วก็แก้มตอบหายไปด้วย ขมับเต็มขึ้น โหนกแก้มเล็กลง ร่องแก้มดีขึ้น แล้วก็มุมปากยิ้มขึ้นด้วยใช่ไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ ไม่ดูเศร้าเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกคนไข้กันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกก็แบบแอบกังวลเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่หน้าไม่เท่ากัน แต่พอเจอคุณหมอนะคะ จากไม่เท่ากันไม่เท่ากันเหมือนเท่ากันได้อะค่ะ ตอนแรกเนี่ยกังวลมากว่าเฮ้ยข้างนี้ไม่เท่าข้างนี้เหี่ยวกว่าข้างนู้นยกกว่า แต่คุณหมอมีทางแก้หมดนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาว่าหน้าสองข้างไม่เท่ากันเนี่ยค่ะ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอสามารถจัดให้ได้อะค่ะว่าตรงไหนที่มีปัญหาตรงไหนที่เรากังวลเนี่ยที่อื่นเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยฟังเราเขาจะร้อยไปเลยอะแต่สำหรับคุณหมอนุ่นหมอนุ่นจะฟังแล้วก็จะบอกว่าโอ้ที่ข้างนี้เป็นอย่างนี้เพราะอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอก็จะอธิบายให้เราฟังอย่างดีว่าทำไมจะต้องทำอะไรแล้วทำยังไงมันถึงจะเท่ากัน
โดยรวมสวยเลย ชอบไหมคะ
ใช่ชอบมากค่ะสวยมากค่ะดีใจมากแล้วเราจะรู้สึกดีกับตัวเองนะคะอย่าซึมเศร้าอยู่บ้านมาทำสวยกันค่ะ